คุณวิโรจน์มา The Standard Now ทั้งทีเนี่ยมีหลายประเด็นนะครับที่จะมาสอบถามเพราะว่าหลังจากที่เปิดตัวนะครับเป็นแคนดิเดตผู้ว่ากทมของพรรคก้าวไกลมี feedback ทั้งแง่บวกทั้งแง่สงสัยทั้งแง่ลบเนี่ยตามมาวันนี้จะมาไล่เรียงไปทีละประเด็นนะฮะคุณวิโรจน์ฮะ
ครับ ครับ ยินดีครับยินดีเลยครับ
ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ยืนยันไหมฮะว่า ตัวคุณวิโรจน์เองเนี่ยเป็นตัวเลือกแรกของพรรคก้าวไกลตั้งแต่ต้นอันนี้จริงไหมฮะ
เป็นตัวเลือกหนึ่งตั้งแต่ต้นครับ คืออย่างนี้ฮะ คือตัวเลือกเนี่ย กลไกของพรรคเนี่ยนะครับคือกำหนดนโยบายก่อนแล้วเราก็กำหนดวิถีทางในการขับเคลื่อนนโยบายที่ทำให้เรามั่นใจว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของก้าวไกลจะต้องไม่หวั่นไหวเมื่อเจอกับอำนาจที่มาบีบคั้นไม่หวั่นไหวกับผลประโยชน์แล้วกล้าขับเคลื่อนนโยบายที่เราบอกไปคือการชนกับสิ่งที่คนกรุงเทพก็รังเกียจและยอมรับไม่ได้คือส่วยกรุงเทพถูกไหมเพราะทุกคนเชื่อรู้อยู่แล้วว่ามีและรู้ว่ามันคือตัวบ่อนทำลายอนาคตของคนกรุงเทพบ่อนทำลายความเจริญของคนกรุงเทพและทุกคนรู้ว่าถ้าเกิดเราเคลียร์เรื่องบ่อนได้ที่มีการประเมินสูงสุดว่า
ครับ
15,000 ล้านบาทต่อปี 15% ของงบประมาณถ้าเราเคลียร์เรื่องนี้ได้หลายมิติของกรุงเทพมหานครจะดีขึ้นได้เอง ถูกไหมฮะและเป็นส่วนเสริมอย่างยิ่งถูกไหมดังนั้นเนี่ยคนที่จะขับเคลื่อนนโยบายนี้
อืม ครับ อืม
มันต้องเป็นคนที่มี DNA ของความเป็นอนาคตใหม่ถูกไหมครับ คราวนี้ผมก็เป็นหนึ่งในตัวเลือก
อืม
ของกรรมการบริหารพรรคเพราะผมแสดงความจำนงว่า นี่คือความฝันหนึ่งความฝันของผมตั้งแต่ที่ผมมา ร่วมงานกับพรรคอนาคตใหม่นะ เพราะว่า พรรคอนาคตใหม่ประกาศว่าต้องการกระจายอำนาจและเห็นความสำคัญของท้องถิ่นใช่ไหมแล้วกรุงเทพมหานครเป็นท้องถิ่นที่สำคัญมากๆ
อืม
แต่กระบวนการคัดสรรคัดเลือกก็ต้องเปิดรับทั้งภายในและภายนอกใช่ไหมครับ
ครับ
และในท้ายที่สุดเมื่อสรุปเสร็จเรียบร้อยแล้วกรรมการบริหารพรรคโดยให้ทางหัวหน้าพรรคคือคุณทิมมาคุยกับผมว่า
ครับ
พรรค เชื่อมั่น ในตัว
อา
วิโรจน์
อา
คิดยังไง ที่มาถามผมเพราะอะไรนะ เพราะ ผมก็ถามว่าทีมทำไมถึงถามผมอย่างนั้นเขาบอกว่าเพราะวันนี้พี่มีบทบาทสำคัญในสภา
อืม อืม
ผมจึงถามพี่ว่าพี่เต็มใจไหมผมบอกว่าผมเต็มใจตั้งแต่วันที่ผมเสนอตัวแล้ว งานในสภาก็สำคัญครับ
อ๋อ
แต่บทบาทในการพิสูจน์ หน้าที่บทบาทที่จะพิสูจน์ให้ประชาชนรู้ว่ารัฐบาลก้าวไกลหน้าตาเป็นยังไง รัฐบาลก้าวไกลที่พร้อมที่จะรีดประสิทธิภาพของงบประมาณทั้งหมดอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเป็นอย่างไรรัฐบาลก้าวไกลที่เอาประชาชนทุกคนเป็นตัวตั้งและพร้อมที่ จะทำงานโดยยึดมั่นกับประชาชนโดยที่ไม่หวั่นไหวกับอำนาจใดๆไม่หวั่นไหวกับผลประโยชน์หน้าตาเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่อยากจะพิสูจน์แต่ไม่ได้พิสูจน์เพื่อตัวผมเองหรือพิสูจน์ในนามพรรคนะแต่มันเป็นการพิสูจน์เพื่อทำให้คน
อืม
กรุงเทพและก็ประชาชนทั้งหมดเชื่อว่า เราบริหารงบประมาณได้ดี นะครับ
อืมอืมอืมครับ
ที่เราเป็น กรรมาธิการงบประมาณที่ดีมาแล้วอ่ะและนี่คือโอกาสสำคัญที่สุดและทุกๆการเลือกตั้งคือโอกาสของการเปลี่ยนแปลง
ครับ อา
ผมก็บอกทีมวันนี้ว่า ผมยังตัดสินใจเหมือนเดิม และ
ครับ
หน้าที่ในสภาแม้ว่าสำคัญแต่หน้าที่นี้ก็สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันและเป็นหน้าที่ที่ผมอยากจะพิสูจน์ ให้ประชาชนได้เห็นผลงานของผมจริงๆ
อืม ครับ
เลือกตั้งสมัยคราวพรรคอนาคตใหม่24 มีนา 62 ไม่มีใครรู้จักวิโรจน์นะครับ
อืม
ผมก็ใช้เวลาพิสูจน์ทำงานอย่างหนักและสุดท้ายความรู้สึกเสียดายผมก็ต้องขอบคุณเพราะความรู้สึกเสียดายนั้นนะครับมาเกิดขึ้นเพราะทุกคนเห็นคุณค่าในการทำงานของผมถูกไหมแม้ว่าจะ
อืม ครับ
มีข้อบกพร่องบ้างแต่อย่างไรทุกคนก็แสดงว่าในโดยรวมแล้วเนี่ย
อืม
วิโรจน์น่าจะทำงานได้อย่างมีคุณค่าเขาเห็นผลงานแหละพูดง่ายๆนะครับเขาจึงเสียดายก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืมๆ ครับ
แต่นี่คือการ พิสูจน์ งานบริหาร
อืม
พิสูจน์ความเป็นรัฐบาลก้าวไกลที่มีความสำคัญมากๆและเป็นบทพิสูจน์ไม่ได้พิสูจน์เพื่อตัวผมเองแต่เป็นการพิสูจน์เพื่อประชาชนซึ่ง ผมรู้สึกท้าทายมาก
อืม อาจริงๆเมื่อกี้นี้เนี่ยผมกำลังจะถามต่อแต่ว่าคุณวิโรจน์ได้พูดไปแล้วนะครับก็คือเรื่องที่ว่าคือฝั่งคนที่เชียร์พูดตรงๆนะฮะเอาด้านเชียร์ด้านบวกก็คือคนที่เชียร์ก้าวไกลเนี่ยเขาเสียดายว่าอุ๊ยคุณวิโรจน์นี่เป็นดาวสภาดวงใหม่ที่โดดเด่นทุกครั้งที่มีการอภิปรายแล้วทำไมออกจากสสไปลงผู้ว่าซึ่งยังไม่รู้ว่าจะได้ไหมเนี่ยนะฮะทีนี้มันก็มี
ครับ
feedback อีกด้านหนึ่งนะคุณวิโรจน์ก็ต้องยอมรับว่าบางคนที่เป็นแฟนคลับก้าวไกลเอาฝั่งแฟนคลับก่อนนะฮะฝั่งแฟนคลับก้าวไกลเขามองว่า คุณวิโรจน์ดู ไม่ใหม่อ่ะดูเป็นหน้าเก่าของพรรคแล้วถ้าเทียบกับอาจารย์ชัชชาติแฟนคลับก้าวไกลบางคนบอกรอบนี้ขอบายก้าวไกลก่อนแล้วกันอย่างนี้คุณวิโรจน์ จะมี feedback หรือว่าพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำงานหนัก ผมย้ำมาทุกครั้งว่าการเสนอตัวให้เป็น
อืม
ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็เพื่อนของผมที่เสนอตัวเป็น ว่าที่ผู้สมัครสกของพรรคก้าวไกลเนี่ย ทุกคนไม่ได้ทำตัวเป็นเหมือนกับว่าเราเป็นตัวใหญ่แล้วให้คนมาเลือกเรานะคือการเลือกตั้งมันไม่เหมือนกับการเลือกหัวหน้าห้องที่เราเคยชินใช่ไหมครับเลือกหัวหน้าหมู่เลือกหัวหน้ากลุ่มถูกไหมฮะ แต่นี่คือการเลือกตัวแทนและก็เลือกลูกน้องไปทำงานครับเพราะเรากินภาษีของประชาชนดังนั้นคอนเซ็ปต์ของผมที่ผมทำงานกับเพื่อนว่าที่ผู้สมัครสกของผมเนี่ยก็คือว่าเราเหมือนกับพนักงานคนหนึ่งลูกน้องคนหนึ่งที่ตั้งใจทำข้อเสนอโครงการเขียน
อืม
proposal
อืม
ซึ่งสะท้อนถึงความตั้งใจทั้งหมดที่เรามีทำอย่างประณีตทำอย่างหามรุ่งหามค่ำจริงๆและนำเสนอ proposal นั้นหรือข้อเสนอโครงการนั้นให้กับเจ้านายของเราก็คือคนกรุงเทพได้พิจารณา แล้วเราก็หวังครับว่าคนกรุงเทพจะ อนุมัติให้เราทำโครงการนั้นก็คือกากบาทเลือกเราถูกไหม
ครับ
แต่คราวนี้การวิพากษ์วิจารณ์ของเจ้านายเราคือคนกรุงเทพผมคิดอย่างนี้จริงๆนะ แสดงว่าเขาพิจารณาข้อเสนอเราครับแล้วเขาก็วงกลับมาบ้างว่าตรงนั้นยังไม่ดีตรงนี้ก็ยังไม่ดี
อืม
เวลาเรายังมีครับเราก็ต้องเป็นลูกน้องที่ตั้งใจและกลับเอารายงานนั้นกลับมาทำงานอย่างหนัก
ครับ
แล้วเราจะเสนอกลับไปแล้วเราจะมีรายงานฉบับที่2รายงานฉบับที่3เกี่ยวกับนโยบายต่างๆเสนอเข้าไปเพิ่มเติมด้วยทุกทางครับ
อืม
เพื่อให้เจ้านายเราพิจารณาโครงการนั้นและผมยอมรับจริงๆเราเป็นลูกน้องอ่ะถ้าเราตั้งใจทำงานเราก็อยากให้เจ้านายเราเซ็นอนุมัติให้เราได้ทำโครงการนั้นใช่ไหมผมก็อยากเป็นลูกน้องที่ถือใบ
ครับ
proposal แล้วออกมาจากห้องประชุมบอกว่าพวกเราเจ้านายยอมให้เราทำแล้วนะ
อา
นี่คือสิ่งที่เราต้องทำงานหนักต่อไปอ่ะนะครับคือเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
ครับครับ
เราก็เก็บกลับมาปรับปรุงแล้วเราจะกลับไปด้วยข้อเสนอนะครับที่ปรับปรุง
อืม
นะฮะที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ให้เจ้านายเราได้พิจารณาครับแต่สุดท้ายแล้วเจ้านายของเราคือประชาชนคนกรุงเทพจะพิจารณาอย่างไรเราก็ต้องเคารพเสียงนั้นครับแต่เราจะตั้งใจทำงานและตั้งใจที่สุดแน่นอนนะครับ
ครับครับ อืมอืม ครับครับอ้าวไหนๆพูดถึงเรื่องนี้ขออนุญาตต่ออีกหนึ่งประเด็นสั้นๆแล้วกันนะฮะก็คือว่าบางคนเขาแซวแบบนี้ฮะคุณวิโรจน์บอกว่าเนี่ยบางทีเลือกยากนะฝั่งที่เชียร์ทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคก้าวไกลใช่ไหมฮะฝั่งที่เชียร์ฝั่งฝ่ายค้านนะว่าก็ว่านะฮะบางคนบอกอ่ะเดี๋ยวผมจะไปกาอาจารย์ชัชชาติหนูจะไปกาคุณวิโรจน์พี่วิโรจน์ บางคนบอกอ้าวแบบนี้คะแนนตัดกันเองแล้วเดี๋ยวจะเป็นดรเอสุชัชวีจากประชาธิปัตย์เข้าวินตรงนี้คุณวิโรจน์ว่าไงฮะ
เรื่องอย่างนี้ฮะผมว่านี่เป็นการ เลือกตั้งที่ดีนะ เพราะว่ามีตัวเลือกที่หลากหลายมีข้อเสนอที่ดีทุกคนก็ตั้งใจถูกไหมครับมานำเสนอให้กับคนกรุงเทพถูกไหมคนกรุงเทพก็ต้องมีสิทธิ์เลือกใช่ไหมครับทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับที่อาจจะแตกต่างหลากหลายกันผมว่าผมก็ต้องเคารพสิทธิ์
ครับ อืม อืม
มันมีประโยคนึงที่ผมได้ยินและผมมีความเห็นต่างอย่างนี้ที่บอกว่าโอ้อย่างนั้นเดี๋ยวถ้าเราตัดคะแนนกันแล้วเดี๋ยวฝ่ายประชาธิปไตยก็จะแพ้
ครับ
เราคิดดูนะประโยคนี้มันสะท้อนใจผมว่าอะไรมาแสดงว่า สังคมนี้เชื่อว่าเราไม่ได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยแล้วครับ
อา
ถ้าเรายังเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย ทุกคนที่เสนอตัวให้ประชาชนเลือกล้วนเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทั้งสิ้นและผมยังคงเชื่ออย่างนั้นนะ ผมเชื่อว่าเราต้องเลือกด้วย
ครับ
ความหวังอ่ะเราควรต้องเลือกว่า ทางเลือกนี้แนวคิดนี้คนคนนี้จะขับเคลื่อนนโยบายได้เราไม่ควรเลือกด้วยความกลัวไม่ต้องกลัวว่าถ้าไม่เลือกคนนั้นคนนี้จะมาแน่เพราะเราเคยมีบทเรียนกับเรื่องนี้มาแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
ถูกไหมเราควรเลือกคนที่ดีที่สุดจากที่เราต้องการเลือกเราไม่ควรเลือกด้วยความกลัวเราควรเลือกด้วยความหวังและความมุ่งมั่นถูกไหมฮะผมนี่คือความเชื่ออย่างนี้แต่ผมเคารพการเลือกของเจ้านายของผมคือคนกรุงเทพทุกคนนะครับ
ครับ อืมอืม ครับครับคุณวิโรจน์ครับประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมในช่วงที่ผ่านมาของพรรคก้าวไกลเนี่ยที่ดูเหมือนว่ากระแสของพรรคหรือว่าคะแนนที่ได้รับการเลือกในที่ภาคใต้เนี่ย มันจะมีผลอะไรกับเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมไหมฮะว่ากระแสของพรรคตอนนี้มัน drop ลงไปหรือเปล่าตรงนี้ทางพรรคได้มีการวิเคราะห์อะไรกันไหมฮะ
ผมตอบอย่างนี้ฮะ วิธีคิดของอนาคตใหม่จนถึงก้าวไกล เรามองการเลือกตั้งทุกครั้งคือโอกาสของการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
ถ้าเมื่อไหร่มีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่ามีคนที่อยากเปลี่ยนแปลงร่วมกับเรา รอเลือกเราอยู่ครับ เราในฐานะพรรคการเมืองและถ้าเรามีทางออกมีนโยบายมีแนวคิด
อืม
ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงเราต้องพร้อมลงเลือกตั้งครับ
อืม
นี่คือวิธีคิดของเราเลยครับอย่างนั้นเราทิ้งโอกาสการเปลี่ยนแปลงไม่ได้และทุกๆครั้งที่เราลงเลือกตั้ง
ครับ
เราได้พบประชาชนเราได้ข้อมูลเราได้ความรู้ต่างๆที่เราจะเอานำไปปรับปรุงถูกไหมครับ และเรายืนยันครับทุกการเลือกตั้งคือการเปลี่ยนแปลงเราทิ้งโอกาสการเปลี่ยนแปลงไม่ได้นี่คือวิธีคิดของเราเลย
ครับ
นะครับ
ครับครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่ได้พูดไปในวันที่เปิดตัวกันบ้างนะบอกว่าจะท้าชนเลยนะฮะ3เรื่องใหญ่ๆก็คือว่าส่วยระบบราชการแล้วก็ชนกับนายทุนเปิดตัวมาท้าชนแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
คิดว่านโยบายตรงนี้จะตรงใจกับคนกรุงเทพที่บางคนก็อาจจะมองว่าโอ้ฝนตกรถติดน้ำท่วมฝุ่น PM 2.5 คุณภาพชีวิตมันเกี่ยวข้องกันไหมฮะกับเรื่องที่ทางคุณวิโรจน์ได้ประกาศออกมา
คุณคิดว่าคุณภาพบริการสาธารณะที่ไม่ดีเนี่ย คอร์รัปชันมีผลไหม การเรียกรับผลประโยชน์มีผลไหม ถูกไหม
ครับ
งบประมาณทั้งหมดถูกใช้เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยไหม
อืม
เราเชื่อว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยไหมเราทุกคนเรารู้อยู่กับอกอะฮะว่าส่วยกรุงเทพมันมีถูกไหมการคอร์รัปชันมันมีถูกไหม
อืม
ถูกไหมฮะแล้วเรารู้ว่าพอมันมีการใช้งบประมาณมันไม่เกิดประโยชน์ผลโทษกับประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มหน่วย
ครับ
ในหลายๆเรื่องถูกไหม ผมถามมาว่าคนกรุงเทพจะรู้สึกยังไงถ้าบอกว่า ผู้ว่ากรุงเทพพร้อมที่จะหลับตาหรือเพิกเฉยหรือทำเป็นเหมือนไม่รู้หรือไม่อยากจะพูดถึงเรื่องส่วยกรุงเทพ
อืม
รู้ว่ามันมีแต่ก็ไม่พร้อมจะทำอะไร ผมคิดว่านี่คือภาวะผู้นำและผมคิดว่าเป็นหมุดหมายสำคัญที่ผู้ว่าต้องพร้อมกล้าทำสัญญาประชาคมว่าเรื่องนี้ผู้ว่าจะทำอย่างดีที่สุด ที่จะต้องจัดการกับส่วยกรุงเทพให้ได้ไม่ให้มันเกาะกินแล้วก็ทำลายอนาคตของคนกรุงเทพต่อไปอีกแล้วหลายสิ่งหลายอย่างจะดีตามมาคือเอาง่ายๆครับ
อืม
ถามจริงอ่ะ ถ้าผู้ว่าร่วมมือกับส่วยกรุงเทพเพิกเฉยกับส่วยกรุงเทพแล้วจะขับเคลื่อนนโยบายอย่างอื่นอย่างไรเพราะว่าไอ้เรื่องส่วยกรุงเทพเรื่องการคอร์รัปชันมันพัวพัน เต็มไปหมดถูกไหมคุณจะขับเคลื่อนนโยบายอย่างไรอ่ะ ถูกไหมฮะสองถ้าเกิดคุณมัวแต่เกรงใจถูกไหม
ครับ
เกรงใจหน่วยงานนั้นเกรงใจหน่วยงานนี้ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปทะเลาะกับใครนะแต่พอประสานไปแล้วอ่ะ แล้วปรากฏว่าปัญหาของคนกรุงเทพไม่ได้รับการแก้ไขไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรอ่ะ แล้วเราก็โบยไปให้หน่วยงานอื่นว่าไม่ใช่หน่วยงานเราหน่วยงานอื่นก็โบยต่อว่าไม่ใช่หน่วยงานเขาถูกไหมครับแล้วปรากฏผู้ว่าก็เลยบอกว่าโอเค นี่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของผู้ว่าแล้วก็ปล่อยให้ปัญหามัน ดำเนินต่อไปจนกลายเป็นวิถีชีวิตปกติลอยแพให้ประชาชนยอมรับกับปัญหานี้ไปใครทนไม่ได้ ก็
ครับ
ต้องควักของสตางค์จ่ายเพื่อซ่อมความห่วยของคนกรุงเทพจ่ายเพื่อแก้ปัญหาเอง
อืม
ผมตั้งคำถามนะ ผู้ว่าที่ดีอะ อะไรที่เป็นข้อจำกัดต้องพยายามทะลุข้อจำกัดใช่ไหม และอย่าลืมครับว่าถ้าเป็นผู้ว่าจากก้าวไกลครับเรามีสสก้าวไกลในสภาอะไรที่เป็นข้อจำกัดทางกฎหมายเราให้ฝ่ายนิติบัญญัติในการทบทวนแก้ไขกฎหมายให้อำนาจผู้ว่าเพิ่มขึ้นเพื่อดูแลคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพได้ใช่ไหม
ครับ
หรือว่าตกลงแล้วผู้ว่าอยากให้สภาพมันเป็นแบบเนี้ยคือมีอำนาจจำกัดจะได้เป็นข้ออ้างในการปฏิเสธความรับผิดชอบอย่างนั้น คือถ้าเกิดผู้ว่ามองคนกรุงเทพเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นคนในครอบครัว เวลาคนในครอบครัวเราถูกเอารัดเอาเปรียบเนี่ย ถูกรถชนบนทางม้าลายอย่างเงี้ย
อืม
เราคุณอ๊อฟจะคิดไหมว่ามีอำนาจหรือไม่มีอำนาจหรือมีหน้าที่หรือไม่มีหน้าที่ถ้าคนในครอบครัวเราถูกรถชนแบบเนี้ย ต่อให้ไม่มีอำนาจก็ต้องสู้ ต่อให้ไม่มีหน้าที่ก็ต้องเรียกร้องความเป็นธรรมให้เขาเพราะเหตุมันเกิดในบ้านเราเหตุมันเกิดในคนในครอบครัวของเรา
อืม
ดังนั้นผู้ว่าจะต้องปัญหาของคนกรุงเทพมาเป็นปัญหาของตัวเองอ่ะแล้วต้องเป็นพ่อบ้าน
ครับ อืม
ที่เป็นผู้บริหารและที่มีสำหรับผมนะคือ character ที่เป็นพ่อบ้านที่คอยใส่ใจเก็บรายละเอียดทุกเม็ด
ครับ
ไม่ใช่ใส่สูทเป็น CEO ที่นั่งไขว่ห้างในห้องประชุมผมคิดอย่างนี้นะ
อืมอืมอืม
มันจะต้องเป็นคนที่พร้อมทำงานหนักมาแต่เช้าแล้วก็กลับบ้านเป็นคนสุดท้ายปิดไฟปิดก๊อกทุบก๊อกอย่างเนี้ย
อืม ครับ
คือลงละเอียดขนาด
อืม
นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องทำและ
อา
ผมก็ต้องย้ำนี้ว่าไม่ต้องกังวลว่าผมจะทำงานกับข้าราชการไม่ได้ เพราะทุกวันนี้4
ครับ
ปีที่ผ่านมาผมทำงานกับข้าราชการในสภาข้าราชการในกรรมาธิการได้เป็นอย่างดี และผมเชื่อว่าข้าราชการน้ำดีมีมากกว่า 90% อยากจะทำงานกับผู้ว่าที่ตรงไปตรงมาผู้ว่าที่ให้พื้นที่กับข้าราชการตรงฉินให้โอกาสข้าราชการน้ำดีได้เติบโตและถ้า4
อืม
ปี 8 ปีเราคงระบบ เขาเรียก merit system อะระบบที่เป็นธรรมอะในการเลื่อนตำแหน่งพอข้าราชการน้ำดีขึ้นมาตลอด8
ครับ
ปีอะ ปัญหาส่วยกรุงเทพ จะหมดไปได้
อืม ครับอืม
นี่คือสิ่งที่ไม่มีมหานครที่เป็นเมืองน่าอยู่ที่ไหนในโลกนะ ที่ยอมรับการเกิดขึ้นของส่วยนะที่ยอมรับการเกิดขึ้นของคอร์รัปชันนะถูกไหมครับ
ครับ ครับคุณวิโรจน์ทีนี้มีคนสงสัยเข้ามาว่าไอ้ตัวเลขส่วยที่คุณวิโรจน์เคยบอกเอาไว้ว่า 15% เนี่ยมีหลักฐานไหมว่าเอ้ยกรุงเทพมหานครมีส่วย 15% จริงๆเอามาจากไหนฮะตัวเลขตรงนี้
นี่ฮะก็ลอง search ดูฮะ คุณ search ดูก็รู้แล้ว
อืม
มันมีข้อมูลต่างๆที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเต็มไปหมด แต่ผมถามนี้ดีกว่า
ครับ
แต่ทุกคนเชื่อว่ามันมีอยู่จริงใช่ไหม พ่อค้าแม่ขายอ่ะหลักพันจริงไหมอ่ะ
อ่า
คำถามคนที่ทำงานก่อสร้างอ่ะทำงานโยธาที่ขอใบอนุญาต48รายการอ่ะ
ฮะ
ไม่มีเหรอ
อืม
มีดิ ใช่ไหมฮะเราเชื่อว่ามันไม่มีจริงๆเหรอ
ครับ <chuckles>
ผมว่าแค่ทุกคนรู้นะที่ยิ้มแห่ๆที่คุณพี่ออฟยิ้มแห่ๆรู้อยู่แล้วว่ามีอยู่จริงแต่มีการประเมิน
อ่ะสมมติถ้าผม ถ้า
5,000 ล้านมันอยู่ในแดนสนธยาไง แต่มันต่อให้มันจะเป็นเท่าไหร่เรายอมรับมันได้เหรอสมมติถ้าไม่ใช่ 15,000 ล้านเป็นแค่10,000 ล้านเรายอมรับมันได้ไหม ถ้าไม่ใช่10,000 ล้านเป็น
อืม
7,000 ล้านเรายอมรับมันได้ไหม
อืม
เหลือ 1,000 ล้านยอมรับมันได้ไหม
ครับ
เรายอมรับมันได้เรายอมรับมันไม่ได้แม้แต่สตางค์แดงเดียวอ่ะแต่คุณ search ข้อมูลดิมีการประเมินนะ 5,000 ถึง 15,000
อืม อืมอืมอืม
มีข้อมูลอยู่แล้ว ในโลกอินเทอร์เน็ตซึ่งมันเป็นแดนสนธยา ถูกไหม
โอ้
แต่ไม่ว่ามันจะเป็นเท่าไหร่
ฮะ
ผมยืนยันนะจะมากจะน้อยเรารับกับคอร์รัปชันไม่ได้นะมีเหรอคอร์รัปชันน้อยรับได้โอ้ถ้าคอร์รัปชันน้อยกว่าเท่านี้แล้วผู้ว่าหลิ่วตาได้ผู้ว่าไม่สนใจได้
อืม
ผมไม่ใช่ผู้ว่าอย่างนั้นนะผมไม่ใช่ผู้ว่าอย่างนี้
อืม ครับอืมงั้น
หลักเดียวก็ทำไม่
หมายความว่าถ้าสมมุตินะฮะคุณวิโรจน์ได้เป็นผู้ว่ากทมสิ่งแรกเนี่ยก็คือว่าเราจะไปรื้อโครงสร้างหรือว่าปรับโครงสร้างใหม่หมดเลยใช่ไหมฮะถ้าอย่างนั้น
คืออย่างนี้เราเคยได้ยินคำว่าหัวไม่ส่ายหางไม่กระดิกไหม
อืม
เราเคยได้ยินคำว่าส่งนายไหม
ครับ
ถ้าผู้ว่า หัวไม่ส่าย หางกระดิกไม่ได้ถ้าไม่ต้องส่งนายท้ายโต๊ะไม่ต้องเก็บถูกไหม
อืม อืม
แล้วถามว่าแล้วไอ้ส่วยนี่มันเกี่ยวพันยังไง ส่วยเมื่อเกี่ยวพันกับการใช้จ่ายงบประมาณงบประมาณพอ มันก็ลงไปไม่ถึงประชาชนสิ่งที่มันลักลอบสิ่งที่ไม่ถูกต้องแทนที่จะถูกจัดการให้มันทุกอย่างเป็นไปตามครรลองคองธรรมมันก็เกิดการลักลอบเกิดระบบมาเฟียที่ไปเก็บส่วยถูกไหม อ้าวพูดตรงๆครับ ทุกอย่างมันแก้ไขแบบตรงไปตรงมาได้อย่างเช่นเอาง่ายๆอย่างการค้าขายบนทางเท้า
ครับ
เราทำไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมเราต้องให้เสรีภาพ
อืม
นะครับคืนสิทธิ์ให้กับคนเดินถนนถูกไหมแต่ถามว่าทำไมมันทำไม่ได้ล่ะ
อืม
เพราะอะไรล่ะ คืออย่างนี้ฮะพื้นที่กรุงเทพมหานครมีอยู่ 18% ที่ไม่มีพื้นที่ตลาดเนี่ยอยู่ในระยะ5 กิโลเมตรมันมีงานวิจัยออกมา
อืม
ของมัน สมมุติถ้าเกิดเราตั้งคำถามในเมื่อความต้องการในการซื้อมีมาก
ครับ
แต่ความต้องพื้นที่ขายมีน้อยถูกไหมฮะ
อืม
เอาละต่อให้เราไล่ล่ากวาดล้างอย่างเดียวนะคือบังคับใช้กฎหมายต้องบังคับอยู่แล้วแต่ถ้าเราไล่ล่ากวาดล้างอย่างเดียวตราบใดก็ตามที่ความต้องการมันมีแต่พื้นที่ขายไม่ได้มีการลักลอบก็เกิดขึ้นอยู่ดีและพอเราลักลอบเมื่อไหร่มันจะมาพร้อมกับมาเฟียที่คอยเก็บเรียกรับผลประโยชน์และหลายครั้งก็เกี่ยวพันกับข้าราชการบางคนแล้วข้าราชการ
ทำยังไง อืม อืม
และข้าราชการคนอื่นก็น้ำท่วมปาก ใจไม่ชอบไม่อยากเอาด้วยแต่ทำอะไรไม่ได้ถูกไหม
อืม
นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า เรายอมรับไหมงั้นการแก้ไขปัญหากรุงเทพมหานคร มันไม่ใช่แค่คิดมิติเดียวครับคุณอ๊อฟไม่ใช่แค่ไล่ล่ากว่า
ครับ
แต่มันต้องแก้ปัญหาที่สาเหตุถูกไหม อย่างนั้นก็ต้องพัฒนาพื้นที่ตลาดพิจารณาเอาพื้นที่รกร้างที่มีอยู่เจรจาเช่า
ครับ ครับ
ทำตลาดทำสวนสาธารณะอย่างน้อยมันก็ดีกว่าการปล่อยให้ปลูกกล้วย เพื่อหวังที่จะเสียภาษีที่ดินให้ลดลงถูกไหม
อืม
ผมก็ย้ำเสมอผมตกใจมากที่ผมเห็นที่ดินหลายที่ที่มันอยู่
ครับ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครอ่ะถ้าปลูกกล้วย
ฮะ
จนผมกลัวผีตานีไปหมดแล้วอ่ะ
เออ <chuckles> ครับเอางี้คุณวิโรจน์สมมุตินะฮะสมมติคุณวิโรจน์ลงพื้นที่ไปหาเสียงในช่วงหลังจากนี้ที่ประกาศตัวว่าจะเป็นแคนดิเดตผู้ว่ากทมแล้วลงไปหาเสียงพี่ป้าน้าอามาถามอาวิโรจน์คุณวิโรจน์พี่วิโรจน์น้องวิโรจน์ปัญหารถติดจะแก้ยังไงปัญหาน้ำท่วมจะแก้ยังไงฝุ่น PM 2.5 จะแก้ยังไงคุณวิโรจน์จะตอบเขาว่ายังไงฮะ
พูดอย่างนี้ก่อนฮะ คือเคยมีการคำนวณนะครับว่าถ้าจะทำให้กรุงเทพมหานครรถไม่ติดนะครับ
อืม
ต้องเพิ่มพื้นที่ถนนประมาณสัก 7-8 เท่า
อืม
ตอนนี้ท่านจะถ้าเกิดจะไม่ให้ติดนะครับซึ่งคำตอบคือเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะ
ครับ อืม ใช่ครับ
ถูกไหมฮะมันเป็นไปไม่ได้เลยกับการเพิ่มพื้นที่ถนนอีก 7-8 เท่าเพื่อคลี่คลายปัญหารถติดถูกไหม สุดท้ายต้องทำยังไงฮะก็ต้องทำให้ประชาชนพึ่งพิง ระบบขนส่งมวลชนให้ได้ระบบขนส่งสาธารณะให้ได้ระบบขนส่ง
ครับ
ระดับรองให้ได้ถูกไหม
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยขสมก.ไม่ได้อยู่ในอำนาจของผู้ว่ากรุงเทพมหานครถูกไหม และตอนนี้เราก็ต้องยอมรับใช่ไหมว่าสายรถเมล์เนี่ยปรับน้อยมากเมื่อเทียบกับการพัฒนาหรือการขยายตัวของเมืองใช่ไหม แต่ผู้ว่าจะอ้างไม่ได้ว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจของผู้ว่าใช่ไหมก็ต้องไปคุยครับกับกระทรวงคมนาคมใช่ไหมครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาปรับสายรถเมล์ถูกไหมแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพรถเมล์
อืม
ทั้งที่มันไม่ได้อยู่อำนาจแต่ต้องกระวีกระวาดเพราะนี่คือ เกิดขึ้นเหตุมันเกิดขึ้นในบ้านของเราถูกไหม ที่ผมยกตัวอย่างง่ายๆฮะอย่างเช่นรถไฟฟ้าแพงอย่างเงี้ย ผู้ว่าถือแค่สายสีเขียวเส้นเดียวอ่ะถูกไหม
ครับ อืม
แต่ปัญหาคือคุณจะแก้ปัญหากันยังไงอ่ะ
อืม
ขณะที่สัญญาส่วนต่อขยายของสายสีเขียวยังเป็นสัญญาลึกลับอ่ะ เราจะพูดได้ยังไงว่าจะแก้ยังไงทั้งที่สัญญามันยังไม่เปิดเผยเพราะมีคำสั่งคสช.ที่ 3/2562 ถูกไหม ผู้ว่าก็ต้องเปิดเขาก็ต้องเปิดสัญญาเป็นการสาธารณะให้ได้อะ แล้วแม้ว่าจะมีความรับผิดชอบแค่เส้นเดียวอะ
อืม
ก็ต้องเป็นหัวหอกในการขับผลักดันให้เกิดตั๋วร่วมให้ได้เพื่อลดการเก็บค่าโดยสารซ้ำซ้อน ค่าแลกเข้าซ้ำซ้อนถูกไหม
อืม ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าผู้ว่าจะต้องผลักดันเป็นวาระที่แม้ว่าตัวเองไม่มีอำนาจเต็มถูกไหม แต่ความเดือดร้อนมันเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพความเดือดร้อนมันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวจริงไหม ก็ต้องเป็นหัวหอกที่ผมยืนยันเสมอว่า
ครับ
จะติดที่ไหนไม่รู้จะต้องไม่ติดที่ผู้ว่าใส่เกียร์ว่าง ถูกไหมฮะ
อืม ครับครับอืมเมื่อ
และที่สำคัญที่สุดที่เราต้องคิดก็คือว่า
ครับ
การเพิ่มอำนาจ ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะควรอยู่ในอำนาจผู้ว่าได้แล้วหรือยัง
อืม
ซึ่งตรงนี้ที่ผมบอกเนี่ย ผู้ว่าก้าวไกลไม่ได้ทำงานอย่างเดียวเรามีสสก้าวไกลในสภาที่ต้องแก้กฎหมายด้วย คือตอนนี้นึกภาพไหมครับว่าการบริหารสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยผู้ว่าไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ ระบบขนส่งสาธารณะควรจะอยู่ในมือผู้ว่าแต่ไม่อยู่เห็นไหม
ครับ
แต่ผู้ว่าของก้าวไกลนะครับหรือผู้ว่าที่ชื่อวิโรจน์จะไม่อ้างก็ต้องส่งผ่านปัญหานี้ให้กับสสก้าวไกล
อืม
เพื่อเพิ่มอำนาจให้กับผู้ว่าให้ได้ ใช่ไหมและที่สำคัญที่สุดต้องคุยถึงเรื่องงบประมาณด้วยว่าไอ้หนี้ที่ขสมกที่มีอยู่ประมาณ
ครับ อืม
200,000 ล้านเนี่ยรัฐบาลต้องเคลียร์ก่อนส่งมอบหรือเปล่า ถูกไหม
อืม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 
สิ่งที่ต้องเชื่อมกับงานในสภาด้วย นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดนั้นผู้ว่าก็ต้องมีสกที่คอยดูงบประมาณของท้องถิ่นของแต่ละเขต
ครับ อืม
ซึ่งผมคิดว่าคุณอ๊อฟรู้ดีอยู่แล้วว่าการรีดงบประมาณของพรรคก้าวไกลเนี่ยเราตั้งใจทำงานกันขนาดไหนใช่ไหมผู้ว่าขับเคลื่อนนโยบายแบบตรงไปตรงมาไม่หวั่นไหวกับนายทุนไม่หวั่นไหวกับอำนาจใดๆไม่หวั่นไหวกับผลประโยชน์ถูกไหมฮะพร้อมที่จะ
ครับ
ทะลุกับข้อจำกัดเพื่อเคลียร์ปัญหาให้กับคนกรุงเทพพร้อมที่จะทำงานกับข้าราชการที่ดีเพื่อทำให้ทุกโปร่งใสและที่สำคัญคือถ้าติดอะไรในเรื่องข้อกฎหมายมีสสก้าวไกลในสภาในการแก้ไขเพิ่มอำนาจให้กับผู้ว่านี่คือสูตรของเราในการทำงานแบบ3ประสานนะครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับครับครับทีนี้ ผมขออนุญาตถามถึงอนาคตนิดนึงแล้วกันนะในแง่บวกก็คือว่าสมมุติว่าถ้าคุณวิโรจน์เนี่ยได้เป็นผู้ว่ากทมแล้วเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่จะทำเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าสุดท้ายเราแพ้เลือกตั้งแล้วฮะอนาคตในเส้นทางการเมืองของคุณวิโรจน์จะไปเส้นทางยังไงต่อดีฮะ
24 มีนา 2562 มีใครรู้จักวิโรจน์ไหมครับที่สมัครเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่
อืม
33 ของ
ครับ
พรรคอนาคตใหม่ ไม่มีใครรู้จักนะครับและณวันนั้นผมเป็นคนหนึ่งที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงครับ
อืม
นะ ต้องการให้พรรคอนาคตใหม่เปลี่ยนแปลงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ผมไม่ได้แคร์นะครับวันนั้นว่าผมจะได้ตำแหน่งหรือไม่นะแต่ผมต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงนะ วันนี้ที่ผมตัดสินใจเป็นผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพของพรรคก้าวไกลผมก็ต้องการปักธงของการเปลี่ยนแปลง ผมต้องการนำเสนอข้อเสนอเพื่อการเปลี่ยนแปลงและการ พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าให้กับคนกรุงเทพเปลี่ยนความจริงเดิมสู่ความจริงใหม่ที่ดีกว่าสร้างสวัสดิการขั้นพื้นฐานที่ดีที่คนกรุงเทพพึ่งพิงได้เป็นฟูกผืนหนึ่งที่คนกรุงเทพล้มแล้วไม่เจ็บหนักล้มแล้วลุกขึ้นยืนได้ล้มแล้วไม่ต้องล้มทั้งบ้านนี่คือสิ่งที่เราต้องการ
ครับ
ความจริงเดิมที่เราไม่อาจยอมรับไม่จำเป็นต้องควักกระเป๋าสตางค์จ่ายเองเพื่อแก้ปัญหากรุงเทพสู่ความจริงใหม่ที่ทุกคนพึ่งพิงได้ ผมต้องการอย่างนั้น
อืม
การปักธงแห่งการเปลี่ยนแปลงผมก็คุ้มแล้ว
ครับ
ส่วนการแต่ถามว่าผม การตัดสินใจของประชาชนก็คือเจ้านายครับสุดท้ายผมต้องยอมรับแต่ถ้าเกิดเป็นคนคนหนึ่งลูกน้องคนหนึ่งที่ตั้งใจทำ ข้อเสนอโครงการทำ proposal ผมก็อยากให้เจ้านายบอกว่าตบไหล่บอกวิโรจน์ ผมอนุมัติโครงการนี้ให้คุณ แล้วผมก็จะเดินออกมาบอกเพื่อนๆสกผมว่า เฮ้ยพวกเราเจ้านายให้เราทำงานแล้ว ผมก็หวังอย่างนั้นนะครับ
ครับ อืมอืมอืมครับครับเสียดายวันนี้
ดังนั้นผมไม่ได้สนใจว่าแพ้ชนะนี่ผมว่ามันเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะครับ
อ่า ครับครับเสียดายวันนี้เวลาน้อยไปนิดนึงนะเดี๋ยวไว้ เมื่อมีความเคลื่อนไหวหรือว่าอัปเดตเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับคงได้เชิญคุณวิโรจน์มาคุยกันอีกในเชิง
ได้ครับคุณก๊อฟครับ
นโยบายที่มันเจาะลึกเข้าไปว่าแต่ละเรื่องพรรคของก้าวไกลพรรคของคุณวิโรจน์เนี่ยมีนโยบายอย่างไรเดี๋ยวคงได้มาคุยกันอีกแน่นอน
ครับ ดูเรื่องของกรุงเทพชีวิตปลอดภัยเป็นยังไงระบบสาธารณสุขเป็นยังไงนะครับการศึกษาเป็นยังไงครับแล้วก็อีกหลายเรื่องนะครับก็
อืม ครับครับ
วันนี้คงมีโอกาสได้คุยกันในโอกาสหน้าครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณวิโรจน์ครับสวัสดีนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs>